สวัสดีครับ ออกสังสารวัฏ ตอนที่ สามสี่สาม นะครับ ก็ ใกล้จะจบ เต็มทีแล้วนะครับ เราก็มาส่อง ช่วง โพชฌงค์เจ็ดองค์ตรัสรู้ธรรมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวิจยะสัมโพชฌงค์นะครับ วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรม ของพุทธองค์ เพื่อออกจากสังสารวัฏนะครับ ก็ ช่วงที่ สมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์นะครับ แล้วก็ ถึง วิเวก วิราคะ นิโรธ โพสังคะ นะครับ วิเวกก็ ดวงจิต ตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจอย่างเดียว วิราคะ ดวงจิตจางคาย ดับไม่เหลือ ดวงจิตจางคายโทษนะครับวิราคะดวงจิตจางคาย นิโรธ ดวงจิตดับไม่เหลือ โพชสังคะ ก็ สลัดคืน ดวงวิญญาณใหม่ ที่ เกิดขึ้น อันนี้ก็คือขั้นตอนในเรื่องโพชฌงค์เจ็ด องค์ตรัสรู้ธรรมนะครับ เมื่อสลัดคืนวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้น แล้วก็ หลุดพ้น ก็คือ ขันธ์ห้า ดับ และแยกตัวออก ไปจากสัตว์นะครับ เมื่อสัตว์สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบ ก็คือ หลุดพ้น ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปนะครับ สิ่งหนึ่งปรากฏนะครับก็หมดอวิชชาที่ขวางกั้น เมื่อหลุดพ้น นะครับสิ่งหนึ่งก็ยินดีนะครับ เมื่อยินดีก็ไม่หวั่นไหวนะครับ ไม่หวั่นไหวก็นิพพานเฉพาะตนนะครับ คำว่าเฉพาะตนนี่นะครับเรามาดูนะครับ รายละเอียดของคำว่าเฉพาะตนยังไงนะครับ เพราะบุคคล แต่ละบุคคล นะครับ โดยเฉพาะบุคคลที่ปฏิบัติธรรม ภาวนาอานาปานสติ นะครับแล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ ก็คือดวงจิต ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ คือไม่ได้ไปสร้างภพสร้างชาติ นอกขันธ์ห้า นะครับ ซึ่งซึ่งมีสัตว์ สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบ ตลอดนะครับ เพราะ สติ ก็ชี้มา